สวัสดีค่ะ ลูกค้าจำรัสงานสตางค์แท้งานทำเองทุกขั้นตอน ลูกค้าจ๋าวันนี้เป็นวันจันทร์ที่ 29 นะคะ เป็นวันหยุดของลูกค้าหลายๆคนเนาะแต่ว่าวันนี้เปิ้ลยังทำงานอยู่นะคะเร่งงานให้ลูกค้าแล้วก็วันนี้มาพร้อมกับงานเตรียมจัดส่งนะคะของลูกค้าก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ อาจจะ ตอบช้าหรือว่า อาจจะไม่ได้ตอบแชทลูกค้าทั้งหมดนะคะเพราะพรุ่งนี้เปิ้ลมีธุระที่จะต้องไปทำ1วันนะคะ วันนี้ก็มาดูเลยออเดอร์ของลูกค้าทุกคนจ้า ขออนุญาตนะคะเวียนหัวไหม มาเลยจ้า สำหรับชิ้นแรกในวันนี้นะคะลูกค้าจ๋าเป็นงานสร้อยคอนะคะ ลูกค้าบางคนเรียกอะไรนะเม็ดมะยมเนาะ เป็นงานสร้อยคอนะคะชิ้นนี้คือลูกค้าถามหาเยอะมากนะคะ ปกติก็เคยทำขายในเพจ Facebook นะคะอันนี้เป็นชิ้นแรกที่ใน YouTube เนาะ เป็นสร้อยคอยาวแบบสวมหัวนะคะตัวนี้ราคาอยู่ที่ 1,500 บาทยาว 24 นิ้วนะคะ ก็ลูกค้าสั่งจองไว้นานมากนะคะเพราะว่าตัวนี้ไม่ได้ เตรียมไว้นะคะ ลูกค้าจ๋าพี่ทิพย์เดี๋ยวเปิ้ลโทรกลับนะคะขออภัยนะคะ นี่เลยงานสวยๆนะคะสำหรับลูกค้าท่านใด ที่สนใจสามารถแคปภาพไว้แล้วก็สั่งได้นะคะรู้สึกว่าเส้นนี้จะมีคนสั่งไว้อยู่ 3-4 คนนะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นลายโซ่ เป็นโซ่ที่รองมาจากโซ่ใหญ่เนาะลายโซ่ฝรั่งเปิ้ลจะมีอยู่4ขนาดนะคะตัวนี้นะคะเป็นแบบวัยรุ่นผู้ชายใส่นะคะเปิ้ลก็ดูแล้วว่าโอเค ลูกค้าบอกว่าอยากให้หลานใส่นะคะเปิ้ลก็เลยจัดไปเป็นแบบนี้นะคะเพราะว่า หลานชายเปิ้ลเขาใส่แบบนี้เนาะเปิ้ลก็เลยว่าโอ้วัยรุ่นเขาใส่ตัวนี้เหรอเลยทำตัวนี้ให้เนาะหวังว่าคงจะถูกใจนะคะเพราะว่าลูกค้าให้เราตัดสินใจให้เนาะ ราคา 1,500 บาทเหมือนกันนะคะสำหรับความยาวของเขาอยู่ที่ 24 นิ้วนะคะ แล้วก็สร้อยคอตัวนี้ก็คือออกเรื่อยๆเนาะสร้อยข้อมือ วันนี้สร้อยข้อมือตัวนี้นะคะลูกค้าจ๋ามาในรูปแบบ แปลกตานิดนึง ตัวนี้นะคะเป็นแบบ เขียวสองแท้บุษราคำแท้และ ทับทิมแท้นะคะลูกค้าบอกว่าจัดมาให้พี่3อย่าง อย่างละ3เม็ดพอดีเลยลูกค้าใส่9เม็ดนะคะสวยมากแล้วก็ตัวนี้นะคะไม่ เปิ้ลไม่ค่อยได้ทำนะคะแจ้งไว้ก่อนเลยอันนี้เป็นเส้นแรกเลยสำหรับทับทิมแท้เจียเหลี่ยมนะคะตัวเนี้ย ราคาเขาจะอยู่ที่ 1,400 บาทนะคะ เจียเหลี่ยม 1,400 บาทนะคะ ถ้าเป็นหลังเบี้ยแบบนี้นะคะ จะอยู่ที่ 1,100 บาทนะคะ ราคาเดิมนะ ตัวนี้ก็ยังราคาเท่ากันนะคะ เพราะว่าเป็นหลังเบี้ยเหมือนกันนะคะ ถึงจะใช้ 3 อย่าง 3 สีก็จะเป็นเหมือนกันนะคะ ราคาเดิม ส่วนตัวนี้ราคา 1,400 บาทเจียเหลี่ยม ตัวนี้มีพลอยไม่เยอะนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจคือทักมาได้เลย ตอนนี้งานเปิ้ลเริ่มจะทำทันละ เริ่มจะออกละ เริ่มสบายใจละ เหลือออเดอร์ค้างลูกค้าประมาณ 3 อาทิตย์ก็จะหมด อันนี้นะคะเป็นพลอยเขาเรียกว่า Green Art นะคะ ลูกค้าจ๋า ตัวนี้เป็นราคาอยู่ที่ 1,500 บาทนะคะ คือความยาวของเขาไม่ยาวมากนะคะ ราคาเปิ้ลทำไปถึง 1,700 บาทอยู่ที่ความยาวของลูกค้าด้วยนะคะ ความยาวข้อมือของลูกค้าด้วยนะคะ 1,700 บาท แต่ว่าเส้นเนี้ยจะเป็นแค่ราคา 1,500 บาทเนาะ เพราะว่าลูกค้ารับไป 3 เส้นนะ ก็เลยลดให้ลูกค้า สวยมากค่ะ ตัวนี้ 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 ลูกค้ารอ นี่จ้ะ ตัวนี้ความดอกเขาจะเป็นดอกเดียวกันนะคะ แต่ความสายของเขานะคะ ตัวนี้ลูกค้าจะไม่เอาเป็นเพชรขั้นนะคะ ตัวนี้เป็นหยกสังเคราะห์นะคะ หยกสังเคราะห์ก็สวยนะคะ ลูกค้าจ๋า หยกสังเคราะห์ตัวนี้นะคะ รู้สึกว่าลูกค้าจะรับไปพร้อมกับ ตัวนี้ ราคาเนี่ยเปิ้ลให้ลูกค้าไปแค่ 1,400 นะคะ สำหรับเซตนี้ 1,400 บาทนะคะ เป็นหยกสังเคราะห์ทั้งคู่นะคะ ส่วนตัวนี้เป็นทับทิมแท้ค่ะลูกค้า ทับทิมแท้สวยๆเลย ก็จะมีเส้นละ 1,100 กับเส้นละ 1,000 นะคะ ลูกค้าจ๋า ความยาวแตกต่างกันนะคะ ลูกค้าแขนเล็กแขนใหญ่เนาะ สวยๆค่ะ ลูกค้าสามารถที่จะ อุ๊ยแม่ ดูไว้เป็นตัวอย่าง แล้วก็ แอดไลน์มาสอบถามเพิ่มเติมได้ โอ้ ลืม แอดไลน์ได้ที่ 092 259 2878 จ้า โอ้ยเมื่อย มาแล้วค่ะ บุษราคำสีเข้ม คุณจำรัด ฝังเพชรล้อมรอนะคะ บุษราคำเพิ่งมาถึงเมื่อประมาณ 1 ชั่วโมงที่แล้ว นั่งรอบุษราคำเพื่อที่จะมาฝัง งานก็เลย ไม่ได้ส่งวันนี้นะคะ ปกติจะส่งวันจันทร์เนาะ ก็ไม่ได้ส่ง ก็จะส่งเป็นพรุ่งนี้ เพราะว่าเรารอบุษราคำ 5 เม็ดนี้นะคะ มาเลยค่ะ สีเข้ม เพราะที่มีอยู่นะคะ จะเป็นสีที่แบบว่าสีอ่อนๆหมดเลยนะคะ ก็สีเข้มเพิ่งจะมาถึง มาถึงก็จัดเลย ฝังไปเมื่อกี้เอง นี่งานตัวอย่าง บุษราคัมสีเข้ม สั่งไป10เม็ดนะคะ แต่ได้มา7เม็ด เพราะฉะนั้นจะเหลืออีกแค่3เม็ดนะเหลือแค่2เม็ดนะคะ เพราะว่า ฝังไปแล้ว5ก็จะมีสั่งมาใหม่ก็จะมีสีเขียวด้วยนะคะ ลูกค้า ถ้าลูกค้าสนใจ สีอื่นนะคะ ก็จะมีนะคะ สีเขียวอยู่2เม็ด นอกนั้นก็จะเป็นแบบสีอ่อนๆนะคะ สีเหลืองสีเข้มตัวนี้กับตัวนี้ก็พอได้อยู่นะคะ ถ้าลูกค้าสนใจแอดมาได้ สอบถามได้สั่งได้เลย สีเข้มจ้า สวยๆนะคะ วงนี้ราคาอยู่ที่600บาทเด้อแม่เด้อ ตัวนี้อยู่ที่500บาทนะจ๊ะ พี่ทิพย์อย่าเพิ่งงอนนะคะ เดี๋ยวน้องเปิ้ลโทรกลับนะ แล้วก็งานต่อไปนะคะ ตัวนี้นะคะ ราคาที่ทำสูงสุดอยู่ที่ 1,200 บาทนะคะ ความล้อมเพชรเยอะฝังเยอะฝังนานกว่าจะเสร็จนะคะ แล้วก็เป็นทับทิมตรงกลางเม็ดใหญ่นะคะ แต่วงนี้นะคะ ด้วยความที่ลูกค้าเอาเป็นทับทิมสีนี้นะคะ ก็ราคาอยู่ที่ 1,100 บาท เปิ้ลยังมีทับทิมสีแดง แดงสดนะคะ แดงสดสวย อาจจะราคาอยู่ที่ 1,200 บาท สีตัวนั้นก็จะแพงกว่านิดนึง ตัวนี้ 1,100 บาทนะคะ ลูกค้ารับไปแล้ว อุ้ยตายมือนี้ มือคือแหล่แท้ จัดไปจ้ะ งานมงกุฎสวยๆ ทับทิมผิวเนียนๆนะคะ ล้อมนพเก้ารัสเซียเนาะ จริงๆนะคะ เปิ้ลอยากที่จะมี พลอยแท้ อยากมีพลอยแท้ที่ทำนพเก้าได้เนาะ เม็ดเล็กๆ เพราะว่าลูกค้าถามหาเยอะมาก แต่เปิ้ลก็หาไม่ได้เนาะ ตัวนี้นะคะเป็น โกเมนเม็ดเดียวที่มีเลยนะคะ เม็ดเดียวเลย เรียบร้อยไปแล้วนะคะ ลูกค้าสั่งไปแล้ว สวยมากๆนะคะ แล้วก็ ปกตินะคะ ลูกค้าจากงานตัวนี้จะราคาอยู่ที่ 550 เนาะ ถ้าฝังเป็นหลังเบี้ยนะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นเจียเหลี่ยมก็จะอยู่ที่ 650 จ้ะ 650 บาทสำหรับพลอยเจียเหลี่ยมนะคะ แล้วก็จะเม็ดใหญ่กว่าหลังเบี้ยนิดนึง ไซส์หนึ่งนะคะ ก็จะใส่ งานตัวนี้คือเขามีความพิเศษก็คือเราสามารถที่จะฝังพลอยกลมก็ได้ ทรงไข่ก็ได้ในเม็ดยอดเขา ความพิเศษของเขานะคะ แล้วก็สามารถฝังพลอยได้ถึง2ไซส์เลยสำหรับเม็ดยอด ก็คือไซส์เนี้ยกับอีกเล็กกว่าในอีกไซส์หนึ่งก็ฝังได้นะคะ สวยมาก ลูกค้าจ๋าตัวนี้นะคะ เจียเหลี่ยม 650 บาท งานนะคะ ลูกค้าจ๋าที่สั่งไว้นะคะ บางคน รอนานเดือนกว่าเลย ต้องขอบพระคุณลูกค้ามากๆเลยที่รอเปิ้ลนะคะ รอได้ นี่จ้า ออเดอร์ลูกค้านะคะ ทับทิมสีเข้มๆค่อนข้างที่จะหายากมากเลยนะคะ ลูกค้าจ๋า ทับทิมสีเข้มเม็ดใหญ่หายากมาก บางทีเขามีสีเข้ม แต่ว่าเขาจะเป็นก้อนแบบเล็กๆเล็กๆทำได้แค่ไซส์เล็กเนาะ เขาไม่ได้มีแบบว่าเป็นก้อนแบบใหญ่ๆมาแล้วมาผ่า ทำไซส์ตามที่เราต้องการได้นะคะ บางที สีเราเห็นมาแบบเม็ดเล็กอะสีสวยมากเลย เราอยากได้เป็นเม็ดใหญ่เราก็ไม่ได้นะคะ เปิ้ลก็อยากได้เม็ดใหญ่มาทำให้ลูกค้า บางทีมันก็ไม่ได้ อย่างสีเนี้ยค่ะ สีเนี้ย เปิ้ลอยากได้แบบเม็ดใหญ่มาบ้าง มันก็ไม่มีอะเนี่ย มีเม็ดเนี้ยคือใหญ่สุดของเขาละ ที่ก้อนเขามีนะตอนนี้นะคะ ในแต่ละช่วงก้อนพลอยเขาก็ จะมาสีไม่เหมือนกัน ไซส์ไม่เท่ากันอย่างเงี้ย อย่างบุษราคำสีเข้มเนี่ย เปิ้ลบอกว่า อุ๊ย สีมันสวย งั้นเปิ้ลขอเม็ดใหญ่ เขาบอกว่ามีแต่ก้อนเล็กมา อ่ะ เราก็เลยไม่ได้ เราก็ได้แค่นี้เนาะ สวยอะ มือแหล่อีหลี เป็นเพราะสีเล็บหรือเปล่าเนี่ย เป็นเพราะกล้อง ตายแล้ว ตัวนี้นะคะที่เปิ้ลบอกว่าเปิ้ลจะขึ้นราคาในเดือนตุลาเดือนกันยาตุลานะคะ ก็ประมาณนี้ก็จะขึ้นอีกแค่50 บาทเนาะไม่ได้ขึ้นเยอะแยะอะไร มาจ้าตัวนี้เป็นพลอย3เม็ด ตัวนี้เป็นพลอยแท้นะคะทับทิมแท้จ้ะแม่จ๋า โฟกัสสิคะ ตัวนี้เป็นทับทิมแท้นะคะ แล้วก็ราคาก็อยู่ที่450เอง450ถ้าฝังพลอยเม็ดหนึ่งแตกก็คือขาดทุนเรียบร้อยนะคะ ซึ่งเมื่อวานคุณจำรัดก็ฝังข้อมือตัวเนี้ย แตกไป1เม็ด แล้วก็ ลูกค้าอาจจะมองอยู่แล้วว่าอยากรู้ว่าเมื่อไหร่เพื่อนจะหยิบวงนี้เพราะว่ามันเป็นงานใหม่ สวยมาก ถ้าลูกค้ามีมุกส่งมาทำได้นะคะตัวนี้มันเป็นมุกแท้ของลูกค้าส่งมาทำนะคะไม่ใช่ มุกของทางร้าน ลูกค้าส่งมุกมากับแหวนเก่าของลูกค้านะคะให้มาแกะทำให้ เปิ้ลก็เลยเกิดไอเดียว่าถ้าทำทรงนี้เนาะมันก็น่าจะสวยนี่คือการประดิษฐ์ประดอยของเปิ้ลนะคะสวยมาก สวยมากสวยจริงๆค่ะวงเนี้ย ใส่ไม่ได้ สวยค่ะ แต่เสียดายตรงที่ว่าเปิ้ลหามุกมาทำไม่ได้แค่นั้นเองค่ะ เพราะว่าเอาตรงๆก็คือเปิ้ลก็ดู มุกไม่เป็น ไม่รู้ว่าอันไหนมุกแท้ อันไหนมุกปลอม เพราะฉะนั้นเปิ้ลไม่กล้ารับ มุกมาขายให้ลูกค้า เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเขาหลอกเปิ้ลว่าเป็นของแท้แล้วเปิ้ลเอามาขาย เปิ้ลก็บอกลูกค้าว่าของแท้เงี้ย แต่ลูกค้าดูเป็น ลูกค้าดูแล้วรู้ว่าเป็นของปลอมเงี้ย มันเสียหายกับเปิ้ลเงี้ย เปิ้ลก็เลยไม่กล้าที่จะรับมุกมาขาย ทั้งๆที่ใจอยากได้มาก เพราะว่าเปิ้ลมี แหวนอีกตัวหนึ่งที่เปิ้ลก็เคยทำมุกขาย อันนั้นเปิ้ลก็คือซื้อต่างหูมาแกะ ทำแหวนค่ะ เอาเม็ดมันมาแกะ เพราะว่าซื้อแบบเซลล์มาเราถึงจะทำได้กำไร ตัวนี้เป็นแก้วนางขวัญเนาะ กลับมาที่แหวนเราค่ะ ตัวนี้เป็นแก้วนางขวัญค่ะ แก้วนางขวัญสวยๆ ราคาแก้วนางขวัญไม่นิ่งนะคะ ราคาไม่นิ่งเลย เพราะว่า แก้วนางขวัญเม็ดนี้แพงกว่าทับทิมที่เป็นไซส์เดียวกันอีกค่ะ แพงกว่าต่อเม็ดเนี่ย100 กว่าบาทเลย แพงมากเม็ดเนี้ย สวยค่ะลูกค้า ตัวนี้ถ้าลูกค้าอยากได้นะคะ เป็นแก้วนางขวัญลูกค้าต้องแจ้งเปิ้ลล่วงหน้านะคะ เพราะว่าเปิ้ลไม่รับ ไม่ได้สั่งแก้วนางขวัญมาไว้ เพื่อทำขายนะคะ นานๆเปิ้ลจะซื้อที ถ้าลูกค้าถามหาเปิ้ลถึงจะสั่ง เพราะว่าแก้วนางขวัญน่ะมันเป็นที่ไม่ค่อยนิยม แต่แพงนะคะ จัดไปวงต่อไปวงนี้เปิ้ลภูมิใจมาก เวลานั่งส่องเขามันเหมือนแบบ เราอยู่ในป่าที่มันมีแต่กิ่งไม้ใบไผ่อะไรอย่างเงี้ย มันสวยมากเลย โป่งคาม แก้วปวก แล้วก็ยังมีแก้วขนเหล็กอยู่ในเม็ดเดียวกัน คือสวยมากๆค่ะ สวยมาก เม็ดนี้สวยมาก แล้วแต่ละเม็ดที่ได้มาก็แบบความสวยแตกต่างกัน แต่เม็ดเนี้ยสวยที่สุดเลย สวยจริงๆค่ะ สนใจแม่ๆอย่าลืมนะคะ แอดไลน์ได้ที่ 092 259 2878 นะคะ โทรมาถ้าเปิ้ลไม่รับ เดี๋ยวเปิ้ลโทรกลับนะคะ แล้วก็มาต่อ ปุ๊บ ที่กำไลตัวนี้ สีฟ้าสวยมาก สดใสค่ะ เป็น free size นะคะ free size สวยๆ แล้วก็กำไลตัวนี้นะคะ ลูกค้าดูไว้เลย ดูจ้ะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเปิ้ลก็จะทำออกมาเป็นทับทิมเนาะ แต่ว่า จะมีโอกาส จะมีเวลาฝังทับทิมเมื่อไหร่ไม่แน่ใจนะคะ อยากทำขายมากเลย ตัวนี้ลูกค้าสั่งเป็นพลอยรัสเซียสีชมพูอ่อนๆนะคะ สวยงาม รู้สึกว่าลูกค้าจะรับไปเป็นเซต คู่กัน สีชมพูอ่อน สวยค่ะ ราคาถ้าเป็นพลอยรัสเซียนะคะกำไลตัวนี้อยู่ที่800บาทนะพลอยรัสเซียค่ะลูกค้าสามารถสั่งเป็นนพเก้าได้เลยเพราะว่ามี9เม็ดนะจ๊ะ ส่วนถ้าเป็นทับทิมแท้ราคาอยู่ที่ 1,200 บาททับทิมแท้ บุษราคัมแท้เขียวส่องแท้หรือว่ากรีนแท้ไพลินแท้จะราคาอยู่ที่ 1,200 บาทนะคะ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วจบง่ายๆนะคะตัวนี้เป็นพลอยลูกค้าส่งมาทำ พลอยลูกค้านะคะเจ้าเดียวกัน ก็เดี๋ยววันนี้เปิ้ลไปแพ็คงานละพรุ่งนี้วันอังคารจัดส่งให้นะคะเพราะว่าจะไปธุระด้วยก็เดี๋ยวจัดส่งแล้วก็ อาจจะแจ้งเลขพัสดุช้านะคะเพราะว่าพรุ่งนี้จะมีไปธุระต่อ อาจจะไม่สะดวกในการพูดคุยโทรศัพท์นะแม่นะ ไม่ว่ากันนะคะแม่ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับ คำติชม เปิ้ลได้คำติมาได้คำชมมาทุกคำเปิ้ลบอกเลยเปิ้ลไม่เคยโกรธนะคะขอบคุณมากๆที่ตินะคะเพราะว่าการติเนี่ยมันเหมือนกับ ทำให้เรารู้ว่าเราต้องแก้ไขอะไรขอบคุณมากๆเลยนะคะแล้วก็ขอบคุณมากๆที่รอเปิ้ลนะคะงานนานก็รอ วันนี้หนวกหูหน่อยนะคะฝนตก <chuckles> ป๊อกแป๊กๆฝนตกตลอดเลย โอเคค่ะวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะขอบคุณมากๆจ้า